สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องพระบ้านทั่วๆไปและ เอฟ ซี ช่องนโมพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับผม อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม เป็นไปตามคอนเทนต์ประจำ อี พี นี้เลยนะครับผมนะ พระบ้านๆราคาเบาๆนะครับผม ใน อี พี นี้นะครับผมมีพระบ้านๆราคาเบาๆมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมและแบ่งปันกันนะครับผมนะ ยังไงฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจรายการไหนนะครับผมสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้า สอง ห้า แปด นะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ กรณีแอดไลน์ไม่เข้าหรือแอดไลน์ไม่ติดนะครับผมรบกวนไปที่ใต้คลิปทุกๆ อี พี นะผมได้แปะลิงก์ไว้นะครับสามารถเข้าไปกดสแกนยิงบาร์โค้ดเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะครับอ่า เดี๋ยวใน อี พี นี้นะครับผมนะอ่ากราบขอความเมตตา พี่ พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมรบกวนช่วยกดไลค์ให้ช่องนโมพระเครื่องด้วยนะครับ พอดีว่าหยุดทำการไปหลายวันนะครับผมเหมือนจะโดนทาง YouTube ปิดการมองเห็นนะครับผมนะยังไงรบกวน พี่ พี เอฟ ซี ช่วยกดไลค์ให้ช่องนโมพระเครื่องด้วยนะครับผม ยังไงกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผมอ่า เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมนะมีพระเครื่องมาหลากหลายรายการเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่รายการแรกเลยนะครับผม รายการแรกนะครับผม เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่นแรกนะครับผมนะนี่เนื้อเนี่ยดำๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ข้างหลังจะมีจานอยู่นะครับนะเห็นไหมจะมีจานบางๆอยู่นะครับผมนะอ่า อ่าเดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆเลยนะครับผมนะ เก่าๆแบบนี้เลยเดิมๆเลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ เลยนะครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ อ่าขอบข้างมันแบบนี้นะครับผมนะ อ่าด้านหลังนะครับผมนะ ด้านหลังจะเป็นหูแบบปิ้นมาแบบนี้นะครับผมนะเชื่อมแล้วก็แปะตรงหลังเขาเรียกคล้ายหูปิงนะครับผมนะจะมีลักษณะปิ้นๆแบบนี้นะครับผมนะ อ่านี่เลยนะครับ ข้างหลังจะมีจานแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าจะมีจานลักษณะแบบนี้นะครับผมนะนี่เก่าเดิมๆเลยนะครับผมนะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมนะเนี่ยจะลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับผม รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะครับผมนะอ่านี่แบบนี้เลยนะครับ เกจิดังแห่งเมืองอยุธยานะครับผมนะนี่ เหรียญรุ่นนี้สร้างไว้สองเนื้อนะครับผมนะจะเป็นเนื้อทองแดงกะไหลเงินกับเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับผมนะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับผมนะจัดสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาชมกันชัดๆนะครับ ตีกล้องจะชัดเลย ข้างล่างที่เขียนว่าพระอาจารย์ขันนะครับผมนะองค์นี้ยังกะไหลทองเต็มอยู่เลยนะครับสมบูรณ์มากนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับเห็นไหม นี่ตาจะเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ต้องเป็นอ่าหูเชื่อมเท่านั้นนะครับผมนะอ่าไม่มีหูในตัวนะครับจะเป็นหูเชื่อมทั้งหมดนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอ่า ขอบข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะ แสงไฟสะท้อนหน่อยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับผม ข้างหลังเป็นยันสามนะบนเขียนวัดนกกระจาบนะครับผมนะอ่า สวยๆสมบูรณ์อย่างนี้เลยนะครับผมนะอ่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะอ่ะ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับผมเป็นเอ่อ พระชัยนะครับผม เป็นพระชัยพระผมคุมวัดบวรนะครับผมนะเป็นเนื้อสำริดดำๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดำสนิทเลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับ นี่เลยนะครับสำริดดำสนิทเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า องค์นี้นะครับผมผมมาใส่ตลับมาพร้อมให้เลยนะครับผมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญเก่าๆปีลึกๆเลยนะครับผมนะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมนะนี่หรือวัดบอพิษพิมุกนะครับผมนะอ่าจัดสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผมนะขอบข้างจะเป็นคล้ายๆขอบ คล้ายๆขอบข้างกระบอกนะครับผมนะแบบนี้ทั้งหลังเรียบๆแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่าเนี่ยมันจะมีจานยันบางๆอยู่นะครับผมนะเป็นหูในตัวนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับ รุ่นนี้จะมีหูเชื่อมกับหูในตัวนะครับผมนะหูในตัวจะหายากกว่านะครับผมนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับแหม ตาติดคมชัดดีนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะเหรียญมีลักษณะเก่ามากๆนะครับผมนะขึ้นเกล็ดกระดี่เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับ จะมีจานอยู่ข้างๆนะครับผมนะจานยันข้างๆนะครับผมนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจ ข้างกระบอกหรือข้างเลื่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเนี่ยจะเป็นลักษณะซี่ๆแบบนี้นะครับ ด้านหลังจะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ เรียบๆแบบนี้เลยนะครับจะมีจานยันบางๆอยู่นะครับ ผมนะประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ ผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับผม นี่นะครับผม องค์นี้เหมือนจะเป็นผิวจะโดนเคลือบอยู่นะครับผมนะเหมือนจะเป็นเนื้อคล้ายๆฝุ่นคล้ายโคลนเคลือบอยู่นะครับผมนะเนี่ย หน้าตาติดคมชัดนะครับผมนะผิวภายในองค์พระนี่ยังสมบูรณ์อยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ เหมือนโดนเคลือบภายนอกไว้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมมือไม้ชัดเจนเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะครับผมนะปาดเฉียงๆแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลายนิ้วมือแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่า อ่าองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับผมนะอ่า นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่า รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับพระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่นะครับผมนะองค์นี้ออกเนื้อออกอมเขียวนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยข้างหลังจะเป็นเนื้อสองสีนะครับผมนะอ่า เดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับ องค์นี้หน้าตามันมันนี่นะครับผมนะสภาพผ่านการใช้มาบ้างนะสึกประมาณนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นผิวสองสีแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อสองสีนะครับผมนะก้นจะเป็นก้นพับแบบนี้นะครับผมนะอ่า นี่เลยนะครับพระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับผม รายการถัดไปนะครับผม เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์นิยมนะครับผมนะ นี่เนื้อจัดๆแบบนี้เลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่พี่มาชมที่ก้นแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เก่าจัดๆเลยนะครับผมนะ ตามซอกตามอะไรในผิวองค์พระนี่นะครับเห็นไหมครับมีความเก่านะครับ ล่องจีวรล่องสบงด้านหลังนะครับผมลึกๆเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับล่องแขนมันลึกๆเข้าไปเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะนะ ก้นมันแบบนี้นะครับผมนะดำๆแบบนี้เลยนะครับ สนิมเกาะแน่นเลยนะครับสนิมเขียวสนิมหยกนะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระเนื้อผงนะครับผม เป็นพระเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อนะครับผมนะดูหนึบนุ่มนะครับองค์นี้นะครับผมนะ นี่ตีกล้องจะชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่ เนื้อเนี่ยออกคล้ายๆของวัดเกตชัยโยเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ขอบข้างนะครับผมนะ เม็ดมวลสารขึ้นเต็มเลยนะครับแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยด้านหลังนะครับเห็นชัดเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมนะ อันนี้ หลวงปู่คุยหรือหลวงปู่คุยวัดย่าไซจังหวัดนนทบุรีนะครับผมนะสร้างนะครับผมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าร่วมปลุกเสกนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหรียญเก่าๆเลยนะครับเนี่ยกรอบวินเทจแบบสุดๆนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ อ่านี่เลยครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จะเป็นเจาะรูในตัวนะหูในตัวนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ไขตะกั่วขึ้นเต็มองค์เลยนะครับผมนะอ่า นี่เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ปีสองสี่หกเก้านะครับผมนะอ่าผิวจะออกขรุขระนิดๆคล้ายๆบล็อกขี้กักแบบไม่แน่ใจนะแบบนี้นะครับผมนะ ผิวจะไม่ค่อยเรียบนะครับองค์นี้นะครับผมนะ ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับผม รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนะพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเก่าๆนี่ดำๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่นะครับดำสนิทเลยนะครับ นี่นะครับขนาดผิวที่เปิดๆนะครับผมยังดำสนิทแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ขอบข้างด้านหลังนะครับผม เนี่ยตรงก้นจะเห็นชัดนะครับดำสนิทเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยอ่าจะมีคล้ายๆเนื้อผิวดำอมแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับผมนะผิวเก่านะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม มาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับผม รายการถัดไปเป็นเหรียญครับเหรียญลงยาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมนะจัดสร้างราวปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับผมนะเป็นเหรียญหูเชื่อมแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวมาชมชัดๆนะครับ นี่เลยนะครับพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับผมนะ นี่ประมาณหูเชื่อมแบบโบราณแบบนี้นะครับ ขอบข้างนะครับผมนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ ด้านหลังผิวจะดำๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ เหรียญนี้จะเป็นรุ่นดอกจันโค้งครับแบบแบบนี้นะครับผมนะอ่าปีสองสี่แปดสองนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ อ่ะมาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับผม รายการถัดไปเป็นเอ่อ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะครับผมนะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมนะนี่เลยนะครับ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะครับผมนะมีตอกหมายเลขไว้ด้วยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ มีบล็อกขีดที่คอสามเส้นชัดเจนเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเรียกบล็อกอะไรสักอย่างที่ว่าขีดตรงคอนะครับผมนะเนี่ยใต้คอนะครับ บริเวณลำคอนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ นี่ประวัติศาสตร์กรมตำรวจนะครับผมนะ สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ภูนะครับพิมพ์แซยิดแขนหักศอกนะครับผมนะนี่แบบนี้เลยนะครับตกเก่าแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ได้ความเก่าเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ผิวเก่าจัดนะครับองค์นี้นะครับผมนะ อันนี้เลยนะครับ ขอบข้างแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็เรียบๆแบบนี้นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยมีคราบไข่ขาวๆขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ เก่าจัดนะครับองค์นี้นะครับผมนะผิวเก่ามากนะครับ มาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับผม เป็นเหรียญหล่อนะครับพิมพ์บัวเล็บช้างนะครับผมข้างอุหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับลักษณะนั่งอยู่บนฐานบัวคล้ายๆบัวเล็บช้างนะครับผมแบบนี้นะครับผมนะ ข้างๆขององค์พระจะเป็นอุซ้ายขวานะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังจะเรียบๆแบบนี้นะครับผมนะจะมีรอยตะไบแล้วก็จะมีรอยจานอยู่นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ามาต่อที่รายการถัดไปนะครับผมเป็นเสือหลวงพ่อวงนะครับผม เสือหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับผมนะเนื้อแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเนื่องจากเสียงไม่ค่อยมีเลยนะครับผมนะอากาศมันเปลี่ยนนะครับผมนะเสียงออกจากแผลๆแห้งๆนิดนึงนะครับผมนะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย ตีกล้องอย่างชัดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผม ก้นนะครับอ่า สนใจแคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะตรงนี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะครับผมวัดโพไซทองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับองค์นี้ด้านหลังนี่รอยตะไบสวยๆเลยนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ รอยตะไบสวยๆแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับข้างหลังนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม จะมีกระไหลทองติดอยู่ตามซอกตามไหลด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก้นจะอุดผงแบบนี้นะครับผมนะมีรอยตะไบ สวยๆอย่างนี้นะครับเนี่ยอ่า อ่าแคปรูปเข้ามาเลยนะฮะสนใจครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธบาทวัดเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีนะครับผมนะนี่แบบนี้นะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับผมนะ ขอบปั๊มแบบนี้นะครับผมนะนี่แบบนี้เลยด้านหลังนะครับมา นี่แบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผิวของเหรียญนะนี่ ขอบข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังบริเวณฝ่าเท้าจะมีคล้ายมียันอยู่นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มาต่อที่รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระปิดตานะครับผม เป็นพระปิดตา หลวงพ่อทับ วัดทองนะครับผมนะ ลักษณะเป็นเนื้อเงินยวงนะครับผมนะนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับเก่าๆเลยนะสภาพผ่านการใช้มานะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณรูปไข่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนะอันนี้ออกปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมนะเนี่ย เนื้อโซนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกกระไหลทองนะครับข้างในนะครับผมนะ องค์นี้จัดว่าเป็นเนื้อที่สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผมเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับแล้วก็ไหลทองขึ้นข้างในเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ขอบแบบนี้นะครับผมนะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกนะครับผมนะ สองสี่เจ็ดแปดนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับผมนะอ่า ต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อหลวงปู่จีนวัดท่าลาดนะครับผมนะเนี่ยลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ รักมันๆเลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะผิวข้างในออกสีสีน้ำตาลช็อกโกแลตเลยนะครับผมในประมาณนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ รักนี่ลอกล่อนไปตามกาลเวลานะครับผมนะสนใจแคปรูปทักกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผมเป็นเอ่อ พระหลวงพ่อปานนะครับผมอันนี้ทรงปานะครับผมนะเนี่ย หลวงพ่อปานทรงปานะครับผมนะ ข้างบนอุดผงแบบนี้นะครับมาอุดข้างอุดผงพุทธคุณแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือในคมชัดมากนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ ขอบข้างหนาๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับผมนะเห็นดูเป็นเม็ดมวลสารขึ้นมาเลยนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยนะครับด้านบนนะครับ มาต่อที่รายการถัดไปนะครับผมเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญลงยานะครับ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวยนะครับผมนะอันนี้จะเป็นพิมพ์ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ปุ้นรวยนะครับผมนะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมนะจะมีต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะครับผมนะ สามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์ห้านะครับก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนะอ่า นี่เลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเนื้อสามกษัตริย์นะครับผมที่ถามเข้ามานะครับเอามาลงให้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมนะอ่า รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับผม วัดเกตชัยโยนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เข่าบ่วงนะครับผมนะเนี่ยเนื้อโอ้โหแบบแต่งมากๆนะครับผมนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เนื้อทั้งแห้งทั้งแก่งเลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ อ่านี่เลยนะครับ ขอบข้างนะครับผมนะด้านหลังเรียบๆแบบนี้เลยนะครับมันๆเลยนะครับเนี่ย องค์พระมีความสวยสมบูรณ์นะครับผมนะองค์นี้นะไม่มีบิ่นหักแตกร้าวนะครับผมนะอ่าเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นล็อกเก็ตนะครับผม เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับผมนะเนี่ยด้านหลังจะเป็นหนุมานแบบนี้นะครับหนุมานเชิญธงนะครับผมนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับผมนะอ่านี่เลี่ยมกันน้ำไปด้วยนะครับข้างในนะครับผมนะอ่านี่เห็นชัดเจนแล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับอ่า แคปรูปมาได้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระสมเด็จหลังปุหนังนะครับผมนะนี่หลวงพ่อกวยเช่นกันนะครับหลวงพ่อกวยวัดเขาสิตารามนะครับผมนะอันนี้ออกเป็นเนื้อสอกสีเหลืองๆนะครับผมนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังเป็นปุกหนังนะครับผมนะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับหน้าตาติดคมชัดนะครับผมนะ ซ้ายกับขวาน่าจะเป็นพระโมคคัลลาภาษาลีบุตรนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแคปรูปด้านหลังก็ได้ครับสวยๆนะครับอ่ารายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับผมเป็นเอ่อ เขี้ยวแกะนะครับเป็นเสือนะครับผมนะมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบพลาสติกเลี่ยมสวยๆมาเลยนะครับผมในพร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความฉ่ำของเขี้ยวนะครับผมในประมาณนี้เลยครับเจาะรูตรงนี้ไว้สำหรับร้อยรูนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ จานยันเต็มองค์นะครับผมนะแบบนี้นะอ่าเต็มองค์นะครับจานไว้นะครับผมนะอ่า ประมาณนี้เลยนะครับ สนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับวันนี้จัดให้ราคาเบาๆเลยนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ รายการถัดไปนะครับเป็นพระเอ่อยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับผมหรือเรียกพระพระกึ่งศตวรรษนะครับผมนะ อันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับผมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีโค้ดแบบนี้เป็นเกจิสร้างเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมนะ คล้ายๆจะเป็นโค้ดศาลาแบบนี้คล้ายๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับโค้ดแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยเป็นเนื้อตะกั่วแบบนี้เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี นะอ่ะชมกันตามภาพแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับโค้ดซ้ายขวานี่เลยนะครับอ่า ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าสนใจก็แคปรูปเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมนะ รายการถัดไปนะครับผม เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงพ่อค้ามวัดพระเงินจังหวัดนนทบุรีนะครับผมนะผมจำยันข้างหลังได้นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ เป็นพิมพ์นั่งบัวซุ้มรัศมีนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ นี่เนื้อเก่าจัดนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รายการถัดไปนะครับผม รายการถัดไปนะครับเป็นพระกิ่งอาจารย์กึ่นวัดดอนยานาวานะครับผมนะอาจจะสร้างราวปีสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับผมนี่เก่าแบบนี้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับนี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอาจารย์กึ่นวัดดอนยานาวานะครับผมนะอ่า เขาเรียกประภามณฑลนะข้างหลังที่เป็นกลมๆอยู่บริเวณศีรษะนะครับผมนะเนี่ยอุดกิ่งตรงด้านตะโพกนะครับผมนะไม่ได้อุดกิ่งที่ก้นนะครับผมนะตรงตะโพกข้างหลังนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่า แคปรูปกันเข้ามาได้เลยนะองค์นี้นะครับผม รายการถัดไปนะครับผมเป็นพระ เหรียญหล่อโบราณนะครับผมพิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับผมนะนี่ก็จัดสร้างเราปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมนะ อ่าเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่นี่ก็ไหลทองเต็มดีนะครับองค์นี้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า มาต่อที่รายการถัดไปเลยนะครับผม รายการถัดไปเป็นพระเนื้อดินนะครับผมขุนแผนหน้าค่ายนะครับผมหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับผมเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับผมนะ ตีกล้องให้ชัดนะครับเนื้อดินนะครับเนี่ยแน่นละเอียดแบบนี้เลยนะครับเนื้อนะครับผมนะ ดูปลายมือนะครับแหลมๆนะฮะชัดเจนเลยนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์ซุ้มเกลียวเชือกนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ข้างหลังนะครับเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จานยันแบบนี้นะครับผมนะอ่า ขอบข้างเรียบๆแบบนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ มาต่อที่รายการสุดท้ายประจำ อี พี นี้นะครับผมนะ เป็นตุ๊กตาทองหรือเอ่อ กุมารทองนะครับผมนะหลวงพ่อเต๋สามงามนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนะพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมธรรมาค้าขายนี่สุดๆเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ว่ากันว่าสร้างมาจากดินเจ็ดป่าช้านะครับผมนะก้นอุดผงแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ชมนะครับ ฐานผ้าทิพย์นะครับ นี่เลยนะครับ ฐานผ้าทิพย์นี่นี่เลยนะครับ ปิดทองนะแบบโอ้หน้าตานะครับตัดผมทรงมหาดไทยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมนะ วนจะอุดผงแบบนี้นะครับผมนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า นี่เลยครับ อ่าสนใจรายการไหนนะครับ พี พี เอฟ ซี สนใจรายการไหนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับวันนี้จัดราคาพระบ้านๆราคาเบาๆให้เลยนะครับผมนะอ่า ยังไงกราบขอบพระคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับผมนะยังไงกราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ